คืนแห่งแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลเปิดซีซั่นใหม่ด้วยหัวใจที่ยังจดจำโชตา สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต พอดแคสต์สำหรับแฟนลิเวอร์พูลทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปย้อนบรรยากาศเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์ ซึ่งไม่ใช่แค่ฟุตบอล แต่มันคือการกลับมาของชีวิต การเยียวยาหัวใจ และการเริ่มต้นครั้งใหม่หลังความสูญเสีย ในทุกๆฤดูกาล ช่วงปิดซัมเมอร์ สิบสอง สัปดาห์ มักเป็นทั้งการพักผ่อนและการรอคอย แต่ปีนี้มันต่างออกไปครับ เพราะมันเต็มไปด้วยทั้งความสุข ความเปลี่ยนแปลง และความเจ็บปวดที่ไม่เคยคาดคิด ย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า ด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งประวัติศาสตร์ หลังรอคอยมายาวนานกว่า สามสิบห้า ปี วันนั้นแอนฟิลด์และทั่วเมืองลิเวอร์พูลเต็มไปด้วยควันไฟ ดอกไม้ไฟ คอนเฟตตี้ และรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจ ทุกคนเหมือนเด็กน้อยที่ได้ของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิต ขบวนพาเหรดรถบัสเปิดประทุนคือภาพจำที่ไม่มีใครลืม แต่ไม่กี่สัปดาห์ถัดมา ความสูญเสียครั้งใหญ่ก็ถาโถมเข้ามา การจากไปอย่างกระทันหันของดิโอโกโชตาและน้องชายของเขาอันเดรซิลวา นั่นทำให้ทุกถ้วยรางวัลและทุกการย้ายทีมกลายเป็นเรื่องเล็กทันทีครับ โลกทั้งใบเหมือนหยุดเดิน แฟนบอลทั้งสโมสร รวมถึงครอบครัวของโชตาต้องเผชิญความจริงที่ยากเกินจะรับไว้ ช่วงเวลานั้น แม้จะมีการย้ายเข้าของนักเตะดังอย่างฟลอเรียนเวิร์ส เจเรมี่ฟริมปอง มิลอสเคอร์เกส หรือจอร์จี้มามาดาชิวิลี แต่ผมเชื่อว่าหลายคนรวมถึงผมเองไม่สามารถมีสมาธิกับฟุตบอลได้เลย จนกระทั่งวันแข่งขันเปิดสนามกับบอร์นมัธมาถึง สิ่งที่ทำให้หัวใจเรากลับมาเต้นแรงอีกครั้ง ไม่ใช่แค่เสียงเชียร์หรือการยิงประตู แต่คือภาพโมเสกอาลัยโชตาที่แฟนบอล สี่สิบ กว่าคนช่วยกันทำในช่วงเช้า มันคือสัญลักษณ์เล็กๆ ที่สะท้อนถึงการไม่ลืม และการรวมพลังหัวใจสีแดงให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียว สำหรับผมโมเสกนั้นคือสะพานเชื่อมระหว่างความเจ็บปวดกับการเริ่มต้นใหม่ มันคือการบอกว่าเรายังอยู่ เรายังสู้ และเราจะเดินต่อไปด้วยกัน หลังจากพิธีรำลึก ความเงียบเพียงชั่วขณะในแอนฟิลด์ได้เปลี่ยนเป็นเสียงโห่ร้องกึกก้อง เหล่านักเตะในชุดสีแดงลงสนามด้วยพลังที่เต็มเปี่ยม เฟเดริโก เคียซ่า และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์คือสองชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในค่ำคืนนั้น เพราะพวกเขาช่วยกันสร้างเกมรุกที่ดุดัน สมกับการเริ่มต้นซีซั่นใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง สิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตครับ คือแม้ตลาดซื้อขายจะเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมาย ทั้งการเข้ามาของฮิวโก้ เอคิติเก้ จิโอวานนี่ เลโอนีหรือการเจรจาไม่รู้จบกับมาร์ค เกฮี และดราม่าเรื่องอเล็กซานเดอร์ อิซัก แต่ทั้งหมดก็ยังไม่สำคัญเท่ากับการกลับมาของชีวิตจริงในเกมเปิดสนามนี้ มันทำให้แฟนบอลรู้สึกเหมือนหายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง เหมือนโลกที่หยุดนิ่งมาตลอด สิบสอง สัปดาห์ กลับมาเดินต่ออย่างมั่นคง สำหรับผมแล้ว ฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะจบลงด้วยถ้วยรางวัลหรือไม่ก็ตาม แต่เพียงการได้เห็นแอนฟิลด์เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงเพลง You Never Walk Alone ที่ดังขึ้น พร้อมภาพโมเสกอาลัย มันก็มากพอที่จะบอกว่า สโมสรแห่งนี้ไม่ใช่แค่ทีมฟุตบอล แต่เป็นครอบครัวใหญ่ของเราทุกคน แล้วแฟนๆ ล่ะครับ คุณรู้สึกอย่างไรกับเกมเปิดสนามครั้งนี้ มันทำให้คุณกลับมาเชื่อมโยงกับทีมอีกครั้งเหมือนกันหรือเปล่า ทิ้งคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้สึกไว้ได้เลยครับ ลิเวอร์พูลตกลงขาย Ben Doak บอร์นมัธปิดดีล ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ เกี่ยวกับการย้ายทีมของหนึ่งในดาวรุ่งที่หลายคนคุ้นชื่อกันดี Ben Doak รายงานจาก This is Anfield ยืนยันตรงกันว่าลิเวอร์พูลได้ตกลงขาย Ben Doak ปีกทีมชาติสกอตแลนด์วัย สิบเก้า ปี ให้กับบอร์นมัธโดยค่าตัวประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ โดยคาดว่าเขาจะเข้ารับการตรวจร่างกายในช่วงต้นสัปดาห์หน้า และหากไม่มีปัญหาก็จะเซ็นสัญญาระยะยาวกับเดอะเชอรี่ส์ทันทีครับ ดีลนี้เกิดขึ้นหลังจากโดกไม่ได้มีชื่ออยู่ในทีมชุดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา เนื่องจากการเจรจาอยู่ในขั้นตอนที่เข้มข้น และสุดท้ายก็ปิดดีลสำเร็จ สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนอาจรู้สึกใจหาย เพราะโดกถือเป็นดาวรุ่งที่ถูกยกย่องมาตลอด ว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในอะคาเดมี่ของสโมสร ตั้งแต่เขาย้ายมาจากเซลติกในปี สองพันยี่สิบสอง โดยค่าตัวเพียง หกแสน ปอนด์ แต่ในความเป็นจริง เส้นทางสู่ทีมชุดใหญ่ของเขาถูกขวางไว้โดยชื่อใหญ่ ๆ อย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ฤดูกาลที่แล้ว โดกถูกส่งไปเล่นให้มิดเดิลสโบรด้วยสัญญายืมตัว และแม้จะมีอาการบาดเจ็บต้นขาที่ทำให้ต้องผ่าตัดจนปิดซีซั่นไปก่อน แต่เขาก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยม ยิง สาม ประตู และจ่ายอีก เจ็ด แอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบสี่ นัด ถือว่าเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีศักยภาพที่จะเล่นในระดับพรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอน Arne Slot เองก็ให้โอกาสเขาลงสนามในปรีซีซั่นมากพอสมควร โดยมีเพียงซาร่า โคดี้กักโป และรีโอมุมโมฮาเท่านั้นที่ได้ลงมากกว่า แต่สุดท้ายทั้งลิเวอร์พูลและตัวนักเตะเองก็ตระหนักว่าหากต้องการเส้นทางการเล่นที่ต่อเนื่อง และโอกาสเป็นตัวจริงจริงๆ การย้ายออกจากแอนฟิลด์คือทางเลือกที่เหมาะสม บอร์นมัธก็ไม่รอช้าครับ พวกเขาแสดงความจริงจังด้วยการยื่นข้อเสนอที่ใกล้เคียงกับมูลค่าที่ลิเวอร์พูลต้องการ และที่สำคัญคือการมองเห็นว่าโดกสามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนของดังโกอูอาตาราที่ย้ายไปเบรนท์ฟอร์ดด้วยค่าตัว สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ หากมองในเชิงธุรกิจ การขายครั้งนี้ถือเป็นกำไรล้วนๆของลิเวอร์พูล จากต้นทุน หกแสน ปอนด์กลายมาเป็นรายรับ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ นี่คือการขายที่แพงที่สุดเป็นอันดับ สิบห้า ในประวัติศาสตร์สโมสร และยังช่วยเพิ่มยอดรวมรายได้ จากการขายนักเตะซัมเมอร์นี้ไปถึง สองร้อยสิบหก ล้านปอนด์แล้วครับ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น การขายแบบกำไรล้วนจะช่วยปรับปรุงสถานะทางการเงินของสโมสร ภายใต้กฎ Profitability and Sustainability ของพรีเมียร์ลีกทำให้ทีมมีความยืดหยุ่นในการลงทุนซื้อนักเตะเพิ่มในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายได้อีกด้วย ถ้าเรามองย้อนกลับไป การขายในลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นกับจาเรล ควอนซาที่ไปเลเวอร์คูเซน สามสิบห้า ล้านปอนด์ เคนเลเฮอร์ที่ไปเบรนท์ฟอร์ด สิบแปด ล้านปอนด์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ไปเรอัลมาดริด แปดจุดสี่ ล้านปอนด์ รวมถึงแนทฟิลลิปส์ที่ไปเวสต์บรอม สาม ล้านปอนด์ ทุกดีลคือการสร้างสมดุลทั้งในสนามและนอกสนาม คำถามก็คือ ดีลนี้จะส่งผลต่ออนาคตของลิเวอร์พูลอย่างไร แน่นอนครับว่าในเชิงทีมชุดใหญ่ แฟนบอลอาจไม่รู้สึกว่าขาดหายมากนัก เพราะโอกาสของโดกถูกจำกัด แต่ในเชิงอนาคต นี่คือการปล่อยผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงไปให้คู่แข่งโดยตรง ส่วนตัวผมมองว่าดีลนี้คือ win-win situation ทั้งสองฝ่ายลิเวอร์พูลได้กำไรและพื้นที่ในการลงทุนต่อ ขณะที่โดกได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองในฐานะตัวจริงของพรีเมียร์ลีก แล้วแฟนๆ ล่ะครับ คุณคิดว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจถูกหรือพลาดที่ปล่อย Ben Doak ออกไป ฝากความคิดเห็นไว้ในคอมเมนต์ แล้วเราจะมาพูดคุยกันครับ
ทำไมเคียซ่าถึงกอดทีมงานลิเวอร์พูลที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักหลังชัยชนะที่แอนฟิลด์ เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจและอบอุ่นหัวใจมาก ๆ ของเฟเดริโก เคียซาดาวเตะชาวอิตาลีของลิเวอร์พูลที่เพิ่งสร้างโมเมนต์สุดดราม่าในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์ แต่สิ่งที่แฟนบอลพูดถึงกันไม่ใช่แค่ประตูชัยของเขาเท่านั้น หากแต่เป็นการที่เจ้าตัวตรงเข้าไปกอดทีมงานเบื้องหลังที่แทบไม่มีใครรู้จักทันทีหลังยิงประตูได้ เกมเปิดสนามเมื่อคืนวันเสาร์ลิเวอร์พูลเจอกับบอร์นมัธและแฟนๆ ก็ต้องนั่งลุ้นกันสุดหัวใจครับ เพราะทีมหงส์แดงถูกนำไปก่อนถึง สอง ประตู แต่ด้วยพลังใจและการเปลี่ยนเกมจากข้างสนามลิเวอร์พูลพลิกกลับมาชนะได้ สี่ ต่อ สอง และคนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือเฟเดริโก เคียซาเบอร์ สิบสี่ ของเราที่ลงมาเป็น super sub ซัดวอลเล่สุดสวยในนาทีที่ แปดสิบแปด พาลิเวอร์พูลพลิกแซงนำ สาม ต่อ สอง ก่อนจะปิดเกมด้วยชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่น่าจับตาคือ หลังจากยิงได้ เคียซ่าไม่ได้วิ่งไปกอดเพื่อนร่วมทีมทันที แต่เขาพุ่งตรงไปหาทีมงานเบื้องหลังสองคน คือหมออมิตปันนู แพทย์ประจำทีมชุดแรก และลีริชาร์ดสัน นักจิตวิทยาของสโมสร ทั้งสามคนสวมกอดกันด้วยความปลื้มปิติ เหมือนการส่งสารบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าประตูที่เขายิงได้เสียอีก ทำไมเคียซ่าถึงเลือกกอดทีมงานที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก คำตอบก็คือ เพราะพวกเขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในคืนนี้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว ตอนเคียซ่าย้ายมาจากยูเวนตุสด้วยค่าตัว สิบ ล้านปอนด์ หลายคนตั้งความหวังไว้สูง แต่ความจริงคือเขามาในสภาพที่ไม่สมบูรณ์เลย ไม่ได้ซ้อมกับยูเว่เป็นเดือนๆ ร่างกายไม่เข้าที่ สภาพจิตใจก็ไม่มั่นคง การปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษที่ใช้ความเร็วและแรงสูง ยิ่งเป็นเรื่องยากขึ้นไปอีก ตรงนี้เองที่ปันนูและริชาร์ดสันเข้ามามีบทบาทสำคัญมากครับ ปันนูคือคนที่ดูแลเรื่องสภาพร่างกาย วางโปรแกรมฟื้นฟูและการฝึกซ้อมพิเศษ ริชาร์ดสันในฐานะนักจิตวิทยา คือคนที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ รับฟัง และทำให้เคียซ่ามีสมาธิในสนาม เรามักจะเห็นแค่คนยิงประตู แต่แท้จริงแล้วเบื้องหลังความสำเร็จคือทีมงานที่ทำงานอย่างหนัก โดยไม่เป็นที่รู้จัก และสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ก็คือการที่เคียซ่าเลือกขอบคุณพวกเขาต่อหน้าทุกคน หลังจบเกม เคียซ่าให้สัมภาษณ์กับสกายอิตาเลียว่า ปีที่แล้วผมมาถึงในสภาพที่ยากลำบาก ผมไม่ได้ฝึกซ้อมเลย และผมรู้ตัวว่าผมเสียเปรียบ แต่ประตูนี้เหมือนการตอบแทนความพยายามทั้งหมดที่ทำมา คำพูดนี้สะท้อนเลยครับว่า การปรับตัวของเขาได้ไม่ง่ายเลย และคืนนี้คือผลลัพธ์จากการทำงานหนักทั้งของตัวเขาเอง และของทีมงานเบื้องหลังที่ช่วยเขามาตลอด ตอนนี้หลายคนสงสัยว่าเคียซ่าจะอยู่ต่อกับลิเวอร์พูลหรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่านักเตะอาจกลับไปเล่นในอิตาลี แต่หลังจากเกมนี้เสียงแฟนบอลเรียกร้องให้เขาอยู่ต่อก็ดังขึ้นเรื่อยๆ การที่เขามีโมเมนต์เช่นนี้กับทีมงาน น่าจะเป็นสัญญาณว่าเขาเริ่มผูกพันกับแอนฟิลด์มากขึ้น และถ้าฟอร์มยังต่อเนื่อง การอยู่กับลิเวอร์พูลอาจกลายเป็นบทใหม่ที่สวยงามในอาชีพของเขาสำหรับผมบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในโมเมนต์ที่สะท้อนว่าฟุตบอลได้มีแค่ชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ในสนาม แต่มันคือเรื่องราวของคนที่ช่วยกันเบื้องหลัง และความสัมพันธ์ที่มากกว่าคำว่าเพื่อนร่วมทีม แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเคียซ่าควรอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไหม หรือเขาควรกลับไปเล่นที่อิตาลีอย่างที่หลายคนคาดไว้ ฝากความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ลิเวอร์พูลใกล้คว้ามาร์คเกฮี แฟนหงส์ตาลุก มาร์คเกฮีส่งสัญญาณย้าย หลังเกมพาเลส Chelsea เรามาอัปเดตข่าวใหญ่ที่แฟนลิเวอร์พูลหลายคนกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด เกี่ยวกับมาร์คเกฮี มาร์คเกฮี กองหลังทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลส ที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับหงส์แดงมาอย่างต่อเนื่อง และหลายคนมองว่าเป็นตำแหน่งที่จำเป็นต้องเสริมโดยด่วน เมื่อคืนที่ผ่านมาหลังเกมที่คริสตัลพาเลสเสมอกับ Chelsea กล้องของ Sky Sports จับภาพได้ว่า มาร์คเกฮีแสดงท่าทีเพิกเฉยต่อคำเรียกของโค้ชโอลิเวอร์ แกลสเนอร์ หลังจบเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์พิธีกรเดวิดโจนส์ยังชี้ให้ผู้ชมเห็นชัดๆว่าเกฮีหันมองแต่เลือกจะไม่เดินเข้าไปหาโค้ช เหตุการณ์นี้จึงกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมาก โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ ที่แฟนลิเวอร์พูลรีบเชื่อมโยงเข้ากับข่าวลือเรื่องการย้ายทีมทันทีสำหรับตัวเกฮีเอง ต้องบอกว่าค่ำคืนที่ผ่านมาถือว่ายากลำบาก เขาโดนวิจารณ์จากจังหวะเสียฟรีคิกของเอเบเรชีเอเซ่ที่ไปขัดกำแพง Chelsea จนถูกจับฟาวล์ อย่างไรก็ตาม รอยคีนก็ได้ออกมาปกป้องในรายการสด โดยบอกว่านักเตะเจอเกมที่หนักเหนื่อยมากๆ และบางทีเขาอาจไม่อยากพูดเรื่องส่วนตัวกับผู้จัดการทีมในตอนนั้น โดยเฉพาะเมื่อมีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมที่กำลังร้อนแรง และก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่ชื่อของมาร์คเกฮีถูกโยงเข้ากับหงส์แดง ลิเวอร์พูลกำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่มาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ เนื่องจากอนาคตของอิบราฮิมาโกนาเต้ยังไม่แน่นอน มีรายงานจากเดฟโอคอปว่าลิเวอร์พูลและ เอฟ เอส จี อาจพิจารณาปล่อยโกนาเต้หากได้ข้อเสนอราว สามสิบห้า ล้านปอนด์ เพราะนักเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้ต้องการค่าเหนื่อยเพิ่มจาก เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ไปเกือบ สองแสน ปอนด์ ซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับโครงสร้างค่าเหนื่อยของสโมสร หากดีลนั้นเกิดขึ้นจริง ก็แทบจะแน่นอนว่าลิเวอร์พูลต้องหาตัวแทน และชื่อของเกฮีคือหนึ่งในเป้าหมายที่อยู่บนโต๊ะเจรจา อย่างไรก็ตาม ปฏิกิริยาที่เราเห็นเมื่อคืนนี้อาจไม่ได้สะท้อนว่าเขาจะย้ายแน่ๆ บางทีอาจเป็นเพียงความเหนื่อยล้าจากเกม หรือสถานการณ์ที่เจ้าตัวไม่อยากคุยเรื่องส่วนตัวต่อหน้ากล้อง แต่ในมุมของแฟนบอลเมื่อมีข่าวลือมาก่อนแล้ว เหตุการณ์เล็กๆ แบบนี้ย่อมถูกตีความได้ไม่ยาก คุณคิดอย่างไรครับ ถ้าลิเวอร์พูลตัดสินใจปล่อยโกนาเต้ และหันไปลงทุนกับมาร์คเกฮีแทน เกฮีจะดีพอที่จะมาเป็นแกนหลักของแนวรับหงส์แดงในระยะยาวหรือไม่ ฝากความคิดเห็นไว้ได้เลยครับ ผมอยากรู้ว่ามุมมองของแฟนๆลิเวอร์พูลส่วนใหญ่คิดเหมือนกันหรือแตกต่างกัน ลิเวอร์พูลเอาจริง เปิดศึกแมนยู Spurs แย่งคว้านาธานคอลลินส์กำแพงแกร่งจากเบรนท์ฟอร์ด และเรามีประเด็นร้อนจาก Sky Sports มาฝากกันครับ ลิเวอร์พูล Manchester United และ Tottenham ฮอตสเปอร์กำลังจับตานาธานคอลลินส์ ปราการหลังทีมชาติไอร์แลนด์ของเบรนท์ฟอร์ด หลายคนอาจสงสัยครับว่าทำไมคอลลินส์ถึงกลายเป็นเป้าหมายของทีมใหญ่ ทั้งที่ไม่ได้เป็นกองหลังที่มีชื่อเสียงระดับโลก แต่ถ้าเราย้อนดูฟอร์มของเขากับเบรนท์ฟอร์ด จะเห็นได้ชัดเลยว่าคอลลินส์เป็นกองหลังที่เล่นลูกกลางอากาศได้แข็งแกร่ง อ่านเกมได้ดี และมีความดุดันในการเข้าสกัด สำหรับลิเวอร์พูลนะครับ หลังการมาของกุนซือ Arne Slot สิ่งที่เขาต้องการคือแนวรับที่สามารถยืนหนึ่งได้เมื่อฟานไดไม่อยู่ในสนาม หรือเพื่อเป็นคู่หูในระบบที่ต้องการกองหลังที่มีวินัยสูง คอลลินส์จึงเข้ามาตอบโจทย์นี้ แต่ปัญหาคือไม่ได้มีแค่ลิเวอร์พูลครับที่สนใจ เพราะแมนยูไนเต็ดเองก็กำลังมองหากำแพงหลังใหม่ แทนที่ของราฟาเอลวารานที่เพิ่งย้ายออกไป ส่วน Spurs ก็อยากได้กองหลังมาช่วยเสริมแทนเวลาที่มิกกี้ฟานเดอร์เฟนเจ็บ ดังนั้นดีลนี้จึงกลายเป็นศึกสามเส้าที่น่าสนใจมากครับ เบรนท์ฟอร์ดถือเป็นทีมที่ขายนักเตะเก่งอยู่แล้ว และไม่ได้รีบร้อนครับ แถมคอลลินส์เพิ่งอายุ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น ถือว่ายังมีอนาคตอีกไกล ราคาที่ถูกพูดถึงในตลาดตอนนี้อยู่ราวๆ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าไม่ถูก แต่สำหรับทีมใหญ่ที่กำลังต้องการกองหลัง คงไม่มีใครถอยง่ายๆ ถ้าถามผมนะครับ คอลลินส์อาจไม่ใช่กองหลังที่แฟนบอลลิเวอร์พูลว้าวตั้งแต่ชื่อแรก แต่เขามีคุณสมบัติหลายอย่างที่เข้ากับแผนของสล็อต โดยเฉพาะในแง่ความแข็งแกร่ง และการเล่นเกมรับแบบไม่หวือหวา แต่มีวินัย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ถ้าลิเวอร์พูลยอมลงทุนกับคอลลินส์ แสดงให้เห็นว่าบอร์ดบริหารกำลังมองระยะยาว ว่าอยากได้กองหลังที่ไม่ใช่แค่ตัวสำรอง แต่พร้อมจะพัฒนาเป็นแกนหลักในอนาคต แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าลิเวอร์พูลควรทุ่มเพื่อดึงนาธานคอลลินส์เข้ามาเสริมแนวรับ หรือควรรอหากองหลังที่ชื่อชั้นสูงกว่า ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่า มองดีลนี้เป็นโอกาสทอง หรือแค่ข่าวลือที่ไม่ต้องจริงจัง
และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆจากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดี และเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You never walk alone.